สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้พบกับเจ๊แดง เลขพ่อดาบเซียนระยองมาล่ะค่ะท่านผู้ชม มาแล้วงวดก่อน52งวดก่อนก็52บนก็เขียนให้ว่าบนงวดนี้ก็52ล่างเขียนให้ว่าล่าง ตรงๆมางวดนี้สิเป็นตัวใดเจ๊แดงบ่ทันได้เบิ่งดอก แต่ว่าเพิ่นส่งมาแล้วบ่ทันเห็นแต่ว่างวดนี้เลขจะ เดี๋ยวจังไปเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่งซื้อครีมมาได้สิไปเล่นน้ำยายกองหายายกองคลิปสุดท้ายอาจสิได้ ถามข่าวยายกองเด้อค่ะเด้ออาการหนักลงหนักลงจักสิเป็นจังใด หมอตรวจหัวใจโตตอนนี้สิใส่ท่ออีกแล้วก็สิใส่สายอาหารอีกแต่ว่ายังบ่ทันอนุญาตให้ใส่สายอาหาร
อ๋อเราเป็นหลาย
เป็นหลายมื้อไปเบิ่งนั่น ถอดออกเบิดแล้วบัดนี้ใส่สายเหี่ยวสายเหี่ยวก็บ่ออกเด้บัดนี้
ไปมาแล้วแม่นบ่เนี่ย
ในสิไปเดี๋ยวนี้ล่ะ แต่ว่าสิเบิ่งเลขกันเซียนระยองก่อนมานี่ วัตมาก็เลยสิเบิ่งซะก่อนเพิ่นน่ะ
จ้าไอ้มดมื้อเช้านี่
สวนเหี่ยว สวนเหี่ยวเหี่ยวก็บ่ออกสวนเหี่ยวบ่ออก
มื้อเช้าเห็นไอ้มดว่าหยังเนาะ เจอมดอยู่ตลาด
ขอไปอุดรเขาก็บ่ทันให้ไป
บ่ได้ไปบ่ได้เพราะว่า
ไปบ่ได้
มันจะต้องสุดอยู่ที่หมอแต่เพิ่นว่า
ใส่สายออกซิเจนอยู่
ถ้าพูดถึงว่าคนไข้ไม่ไอ้นั่นเพิ่นก็จังสิย้ายให้
นั่นล่ะเอาเดี๋ยวท้ายๆคลิปจะเอาไปเบิ่งตัวเลขกันก่อน ทึ่งยากหลายอย่าง เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย สั่งซื้อครีมขึ้นมาได้ค่ะตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอนะคะ เบอร์โทรมาได้ เพราะว่าตัวนี้ให้กำลังใจเจ๊แดง แล้วก็แคลเซียมแคแม็ก ค่ะท่านผู้ชมเจ๊แดงมีของฝากท่านผู้ชมของขวัญเล็กๆน้อยๆผู้ใดสั่งซื้อสินค้ากับเจ๊แดงให้ของขวัญปีใหม่เนาะค่ะเนาะ ของขวัญปีใหม่ ซื้อมาสดๆร้อนๆค่ะ นี่นะคะ อันนี้ เด้อ ค่ะ สั่งซื้อหยังมาเจ๊แดงก็ให้ค่ะใหม่ๆค่ะสดๆร้อนๆซื้อมาแกะกล่องเลยนะคะ นี่ล่ะผู้ใดซื้อสินค้าบ่ว่าครีมบ่ว่าอีหยังซื้อเข้ามาเจ๊แดงให้เบิดทุกคนค่ะ เนาะ ให้เท่าที่ให้ได้ให้เท่าที่หมดมี เนาะของขวัญน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากเจ๊แดงเนาะค่ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่งซื้อครีมมาได้แถมสบู่1ชุดแถมสบู่1นะคะแล้วก็สั่งตัวนี้3ก็แถมสบู่1แล้วก็ให้ของขวัญไปนำค่ะ ซื้อเล็กซื้อน้อยซื้อหลายก็ให้คือเก่าค่ะถือว่าเป็นของขวัญให้ทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะเนาะ ซื้ออะไรก็ได้มาให้หมด ถ้าบ่พอบ่ทันถึงปีใหม่เดี๋ยวเจ๊แดงไปซื้อมาอีกเนาะค่ะเนาะ นะคะ มาลัยน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะคะ เดี๋ยวเจ๊แดง ขึ้นเขียน เซียนระยองให้ค่ะ เขียนเซียนระยองให้นะคะ วิ่งบนนะคะเซียนระยอง เซียนระยอง พ่อดาบเซียนระยองทำพิธี 20,000 บาท ซองละแสนเอ้า มีสองเลยค่ะท่านผู้ชม เอานี่ก่อน เอาได้ก่อนดี ซองละแสน เอาซองละแสนก่อนเซียนระยองซองละแสน แล้วก็จะมีอีก ซองละแสน12000ซองละแสนเนาะค่ะเนาะ เอาซองละแสนไปก่อน เดี๋ยวโอกาส
เงี้ยเจ๊แดงตัวเลี้ยงให้ป้ากวาง
ก็วิ่งบน วิ่งบน
แต่ที่แรกก็ว่าสิไปนั่นล่ะ
รีบค่ะ บนตรงๆนะคะตรงๆ
ไม่ได้ไป
แล้วก็305
ต่อมาจ้าบ่ะ
805 350ตัวเดียวกันเนาะค่ะเนาะ850ก็เท่าตัวเดียวกันเนาะ5แล้วก็50 05แค่นี้เนาะค่ะสำหรับบนเนาะ นี่ซองละแสน เดี๋ยววันหน้าก็เป็นทำพิธีกับ นั่นกับสีนี้บ่ไก่กันค่ะ วิ่งล่างนะคะ
มีอะไรคะ
วิ่งล่าง
ช่อง6ที่คุณช่อง8
วิ่งล่าง5คือเก่าค่ะ5แล้วก็
เสียใจความแม่หมู
35 53 75 57ตัวกัน05 50นี่คือตัวกันค่ะ ก็85 58ค่ะ นี่ค่ะ แคปหน้าจอค่ะท่านผู้ชม คัดลอกให้ไม่ผิดนะคะ เดี๋ยวรอบหน้า เจ๊แดง เอาทำพิธี50,000มาให้มาฝากเนาะ75 57 53 35แล้วก็ 05 50 85 58ตัวกันนะคะตัวกัน เด่น5ค่ะ ได้ละยังค่ะได้ละยัง เจ๊แดงกับฟ้าวสิไปเบิ่งพี่สาว นะคะ เลขเพิ่นก็บ่ผิดนะบ่ผิดจักเที่ยนะ 3-4 งวดแล้ว4 งวดผิดงวดหนึ่ง นี่งวดที่5เนาะ นี่ค่ะ ข้างล่างเพิ่นก็ให้2552รอบก็นั่น พ่อรอบนั่นเพิ่นก็ให้นี่ ข้างบนโอ้ยบ่เห็น นี่มันออกเฮามันออก252นะเพิ่นก็ให้625เนาะ5225เพิ่นก็เด่น2วิ่ง2บ่ ถือว่าทุกงวดเด้ค่ะท่านผู้ชม เนาะ เดี๋ยวเจ๊แดงเบิ่ง ตัวเดียวกันไหม เลขทำพิธีกับตัวเดียวกันเนาะ5เหมือนเดิมวิ่งบน5เอาให้ท่านผู้ชมเบิ่งในคลิปนี้ล่ะสิบ่ได้ซ้ำซ้อนเนาะ อันนี้คือทำพิธี350 850 305 805กับ3553 0550 8558 5775นี่คือเอาทั้งหมดที่มานั่นก็เป็น7เนาะมาพาเนาะ แต่ว่าถ้า3ตัวก็3058เพิ่นจับให้เบิดเนาะ3058ก็จะเหลือแต่30ที่ยังไม่จับให้กับ08เท่านั้นเนาะ เอา อันนี้คือทำพิธี พอซองละแสนเพิ่นว่าก็ตัวเดียวกันนะตัวเดียวกัน เพราะฉะนั้นเอานี่ละ ซองละแสนตัวเดียวเที่ยเดียวนี่ละค่ะท่านผู้ชมเนาะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เจ๊แดงเนี่ยเจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนนะคะขอให้ท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงเหนือสิ่งอื่นใดเนาะ และใช้สติปัญญาในการคิดค้นหาเงินแล้วเอาตัวรอดให้ตัวเองพ้นทุกข์ นะคะจะได้มีความสุขผู้ใดก็ปรารถนาแต่ความสุขกายสบายใจ กันทั้งนั้นบ่อยากลำบากใจแล้วก็บ่อยากลำบากกายจักคนเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดิ้นรนหาทางเอาตัวรอดทุกวันนี้นะ หาทางเอาตัวเองรอด ปลอดภัยในทุกด้านไม่ว่าสุขภาพไม่ว่าเรื่องเงินทองเรื่องขัดข้องหมองใจเรื่องใดก็ขอให้ หาย ปรารถนาเอาค่ะนั่งถือศีลภาวนา คิดดีๆเอาค่ะ สิ่งดีๆก็จะตามมาสำหรับใจเฮานี่ล่ะก็จะเป็นสุขพอใจเฮาเป็นสุขแล้วบ่ต้องไปอิหยังมากมายเลยค่ะเนาะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีสมหวังปรารถนาในทุกสิ่งนะคะ ให้สมปรารถนาในทุกสิ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ